สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับถ่านชาร์จได้นะครับ อันนี้จะเป็นถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับ ถ่าน สาม เอ และ สอง เอ นะครับนะครับ แพ็คสี่ก้อนนะครับ แพ็คละ สิบหก บาทนะครับ ถูกมากเลยครับ แพ็คละ สิบหก บาทนะครับ มีทั้ง สาม เอ และ สอง เอ นะครับ สาม เอ ก็เป็นถ่านรีโมทนะครับ รีโมททีวีนะครับ รีโมททั่วไปนะครับ ใช้ สาม เอ นะครับ แล้วก็ สอง เอ นะครับ เอาไว้ใส่ของเล่นนะครับ หรือว่าจะเป็นถ่านนาฬิกานะครับนะครับ ครับนี่ สาม เอ นะครับนี่ สอง เอ นะครับ ผมจะวัดแรงดันให้ดูนะครับ คือว่าถ่านรุ่นนี้นะครับ สามารถชาร์จได้นะครับ ครับ มันจะมีถ่านนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมี หนึ่งจุดสอง โวลต์ด้วยนะครับ ที่พี่หลายท่านนะครับบางทีอาจสั่งไปนะครับ อาจจะผิดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์เลยครับ เดี๋ยวผมวัดแรงดันให้ดูเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ แรงดันเต็มนะครับ หนึ่งจุดหก โวลต์เลยนะครับ อันนี้ถ่านที่ผมใช้ไปแล้วนะครับนะครับ ถ่านที่ผมผ่านการใช้ไปแล้วนะครับ ครับ หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสี่ โวลต์ครับ นี่นะครับ ถ่านที่ผมใช้ไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ไปทำการชาร์จนะครับครับ ครับ ไฟครับติดขึ้นมานะครับ ครับ อันนี้เหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ครับ ครับ อาจจะเก่านะครับ เป็นสนิมนะครับ แต่ก็ยังมีไฟอยู่ครับ ชาร์จนะครับ ชาร์จได้นะครับ นะครับ ทำการชาร์จได้นะครับ ที่ชาร์จนะครับ ผมมีรุ่นตัวแนะนำนะครับ ก็คือว่าสามารถชาร์จถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้นะครับ อันนี้คือถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ แรงดันจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ สี่ โวลต์ครับ แรงดัน แรงดันเต็มครับ สี่ โวลต์ครับ ถึง สี่จุดหนึ่ง โวลต์ครับ แรงดันเต็มนะครับ นี่ก็สามารถชาร์จได้นะครับ ครับ ครับ สามารถชาร์จได้นะครับ แต่ว่ารุ่นที่ผมแนะนำนะครับ มันสามารถชาร์จถ่าน สาม เอ สอง เอ ได้นะครับ แล้วก็มันคือว่ามันตัดการชาร์จนะครับ รุ่นนี้นะครับ สองรุ่นนี้นะครับ จะไม่ตัดการชาร์จครับ จะชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ตัวถ่านร้อนนะครับ แต่ว่ารุ่นที่ผมแนะนำนะครับ มันจะสามารถตัดการชาร์จได้นะครับ ถ้าพี่สนใจถ่านชาร์จรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ